สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ JEEPTECH แกะของลองเลยนะครับ สิ่งที่จะมาแกะให้ดูในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Xbox นะครับ Xbox Series X นะครับผมก็คือเพิ่งสั่งมาวันนี้เลยนะครับ ผมก็สั่งมาใน Shopee นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเนื้อรบกวนหยิบไอ้กล่อง PS5 มาให้หน่อย นี่ครับกล่อง Xbox Series X ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวให้ไปดูส่วนของกล่อง PlayStation 5 นะครับ ในเรื่องของรูปลักษณ์นะครับ ผมว่าคุณจะชอบแบบไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเทียบให้ดูของขนาดกล่องของ PS5 นะ อ่ะถ้าซ้อนข้างหลังก็น่าจะเห็น ก็คือของ PS5 เนี่ยเขาจะมาแบบแนวใหญ่ไปเลยนะครับผมของ Xbox ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของความรู้สึกนะครับของผมเองที่เลือกซื้อมาก็คือมีคนเขาบอกว่า Xbox มันดีกว่านะครับ เกมถูกกว่าอะไร ก็เดี๋ยวผมก็เลยลองซื้อมาดูแล้วกันนะครับ เราจะดูว่าผมจะเก็บเครื่องไหนไว้แล้วกันนะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นนี้แบรนด์ฮาโลนะครับผม กล่องสภาพกล่องของร้านนี้ก็ค่อนข้างจะเยินอยู่นะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะ โอเค ด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ โอเค สภาพก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแกะกันให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เขาจะมีพลาสติกแบบนี้นะแล้วให้เราดึงออก ประมาณนี้ แล้วแกะไงต่อนะครับ โอเคครับ คือซีลเขาเนี่ย เชื่อแล้วว่าเป็นของใหม่มือหนึ่งแน่นอนนะครับ คือไม่มีการเปิดแกะอะไรมาก่อนถึงมือผมนะครับ สภาพกล่องเลย เครียดอยู่ เน่าอยู่ พอเปิดกล่องขึ้นมาแล้วกันนะครับ เราก็เจอส่วนของ Xbox Series X แบบนี้เลยนะกันนะครับ ตัวเครื่องเล็กมากนะครับ แต่ว่ามีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับ เอายกกล่องขึ้นมานะครับ <coughs> หมดแรงนะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็น ไม่ได้เป็นในที่แขวนประตูเนาะ แล้วมีอะไรอีก ก็สอนวิธีการใช้งานนะครับ ลงโปรแกรมอะไรว่าไปนะ ใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ตรงนี้เป็นอะไร เราแกะให้ดูนะครับ ชิ้นแรกนะครับ เป็นสาย HDMI 2.1 นะครับ <coughs> ตัวต่อไปก็เป็นสอนเล่น Xbox นะครับ วารันตีต่างๆนะครับ แล้วก็สายปลั๊กไฟธรรมดานะครับ หมดแล้วฝั่งนี้แน่นอนครับ น่าจะต้องเป็นจอยแน่นอนนะครับผม แกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ที่รักรบกวน ขอ จอย PlayStation หน่อยนะครับ ในกล่องก็หมดแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ผมเดาว่าน่าจะหนักกล่องนะครับ อันนี้เขาก็แถมในส่วนของถ่านมาให้ด้วยนะ ให้ดูนี่ครับ จอย PlayStation 5 นะครับ แล้วก็จอย Xbox นะครับ Series X เดี๋ยวผมลองจับดูแล้ว อันนี้กลิ่นเหมือนอารมณ์เหมือนกลิ่นอุปกรณ์คอมนะ แต่ถ้ากลิ่นของส่วนของ PlayStation 5 เนี่ยกลิ่นมันจะออกมาเหมือนกับเราเปิดกล่องทีวีมากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องของความรู้สึกกันนะครับ เกี่ยวกับการจับจอยนะ ตัวจอยเนี่ยผมบอกเลยว่า <coughs> มันจะเป็นคนละ feeling เลยนะครับ ก็คือในส่วนของ Xbox เนี่ยเขาเหมือนจะให้เรามันเล็กและจับง่ายครับ คือเราจะจับได้ทุกปุ่มนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนของ ลูกเล่นอะไรมากมายนะ ประมาณนี้ ก็คือถ้าผมแบบเอามือจับเนี่ย คือมันผมสามารถเอามือ นิ้วโป้งของมือขวาเนี่ยมาจับข้างซ้ายได้เลยนะ <coughs> ส่วนของจอย Play 5 เนาะ Play 5 นะ คือมันไกลมากนะครับ ถ้าผมจับก้านนี้อยู่นิ้วโป้งผมไม่สามารถมาจับตรงนี้ได้ ก็คือเขาคงคิดแค่ว่าให้เราคงเล่นตรงนี้มากกว่า ในเรื่องของยกแรกแล้วกันนะครับ ถ้าถามผมนะ ยกแรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องในส่วนของตัวจอยนะ ผมให้ Play 5 ว่ะ ผมรู้สึกว่าผมจับจอย Play 5 แล้วมันแบบ มีอะไรมากกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือแบบไม่รู้สึกว่ามีอะไรมาก ด้านหลังก็เป็น ยางเหมือนพลาสติกเป็นกิฟต์ให้เราจับได้ง่ายเนาะ ก็คือเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเวลาเล่นเกมจริงๆแล้วมันอันไหนมันดีกว่ากันเนาะ อันนี้หมายถึงว่าจับเรื่อง feeling ความรู้สึกก่อน นะครับ โอเคเรื่องตัวนี้ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ตอนเล่น <coughs> เอานี่ออกไปก่อน โอเค มาดูในส่วนของตัว Xbox นะครับ ตัวมันเองนี่ก็ห่อซีลไว้แบบ ก็ดูดีอยู่นะครับ แต่เรื่องถ้าแบบพูดถึงเรื่องแบบ feeling เหมือนกับว่าทาง Play 5 น่าจะให้ความรู้สึกที่แบบ เราแกะกล่องน่าจะแบบดูแบบ ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนแกะของมา แต่ว่าภายในชิ้นส่วนของวัสดุอย่างเช่นในส่วนของตัวจอยเองอะดูดีกว่า แต่ว่า Xbox เนี่ยเหมือนเวลาแกะออกมามันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบ เหมือนของขวัญเลยนะ เหมือนกิฟต์นะ เปิดขึ้นมาเจอเลย แต่ว่าของ Play 5 นี่ก็จะเป็นแบบในซองในถุงซะมากกว่านะครับ หน้าตาของ Xbox นะครับ X Series นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราลองเทียบกับด้านบน ด้านบนจะเหมือนเล่นระดับสีเขียวไว้เนาะ มันจะเหมือนกับว่ามีแสงไฟอยู่ตลอดเวลาเนาะ แต่จริงๆแล้ว มันทาสีเขียวไว้นะ เวลาเรามองไกลๆเห็นเฉียงๆอ่ะนี่สีเขียวหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองดู ด้าน ก็เป็นพลาสติกบางๆเนาะ เหมือนคาฮองเลย <laughs> โอเค ด้านหน้าอันนี้ ด้านหน้าแบบนี้ใส่แผ่นนะครับ โอเค ส่งด้านรูปลักษณ์อะไรก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ด้านหลัง พอการเชื่อมต่อ นะครับ ความรู้สึกเดี๋ยวไปดูที่ตัวนั้นกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเวลาเทียบกับตัว Play 5 เนี่ย หยิบจับยกอะไรแบบไหนมันประมาณไหน โอเคแป๊บนึง โอเค ตรงนี้น่าจะเห็นในส่วนของ PlayStation 5 ด้วยนะโอเควางไป ดูไซส์ดิครับ มันค่อนข้างจะรู้สึกแบบคนละไซส์กันเลยนะ ขอยก Play 5 ก่อนทีนึง หนักน่าจะหนักประมาณกันนะแต่สมมติว่าถ้าผมคิดว่าถ้าแบบจะพกไปเล่นหลายที่อ่ะตัวนี้น่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะมันดูแบบตัวเล็กกว่าเนาะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลอง กดเปิดขึ้นมาลองเล่นเกมดูแล้วกันนะครับ ว่าพอเราเปิดเจ้าส่วนของ Xbox Series X ขึ้นมาเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับ
เรามาลองเปิดดูกันเลยนะครับผมว่าตอนนี้เวลาที่เราเปิดแล้วมันสวยงามขนาดไหน ซึ่งผมบอกได้เลยว่าแม่งโคตรหรูเลยนะครับผม ถูกใจจริงครับช็อตนี้
โอเคมาต่อกันอีกนิดนะครับ ก็ในส่วนของตัวจอยเนาะเขาก็จะ ให้มาเป็นส่วนของถ่านนะครับ2ก้อนที่แถมมาให้นะครับผมแล้วก็เปิดใส่แบบนี้ ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะหา solution ยังไง มาจัดการในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ที่ต้องซื้อใส่แบบนี้เรื่อยๆเนาะ ก็ส่วนตัวคิดว่าอาจจะต้อง ไปไล่ซื้อในส่วนของพวกถ่านชาร์จอะไรมาจะได้ประหยัดหน่อย แต่ว่าในส่วนของ Play 5 เนี่ยผมคิดว่าผมจะซื้อในส่วนของไอ้พวกแท่นชาร์จมาเนาะ ก็ยังไงความแบบ <coughs> ความกุ้งกิ้งอะไรเงี้ยมันก็อาจจะหรูได้ไม่เท่าเพราะว่าอันนี้มันใส่ถ่านใช่ไหมมันอาจจะไม่มีแท่นวางแบบแท่นวางจอยเรียงกันอะไรเงี้ยครับผม นี่เปิดไฟก็มาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ไม่ได้ดูพูดตรงนะมันไม่ได้ดูแพงอะไรมากนะก็คือเอาเหมือนเอาไว้เล่นเกมนั่นแหละแต่มันไม่ได้ดูแพงอะไรเท่าไหร่ โอเคครับ
ในจุดนี้นะครับผมขอจะโชว์นะครับ footage สวยๆนะครับในการแบบอวดเครื่องนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Xbox นะครับ Series X ตัวนี้นะครับผมว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับในเวลาช่วงกลางวันแล้วก็ในเวลาที่แสงน้อยๆนะครับผมมันสวยขนาดไหนลองไปดูกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าตัว Xbox ของเรานะครับก็สามารถเก็บฝุ่นได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็คือแป๊บเดียวฝุ่นติดเต็มเลยนะครับ ก็ไอตัวที่ผมให้ดูนะครับก็เป็นในส่วนของพัดลมนะครับที่ติดอยู่ด้านในเครื่องนะครับ มันก็จะทำงานอ่อยๆตลอดเวลานะถ้าเราเวลาเราเปิดเครื่องนะครับผมมันก็จะมีไอร้อนออกมาด้านบนเลย ครับผมซึ่งตรงส่วนนี้นะครับไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือระบบ Game Pass นะครับของ Microsoft เขานะครับผมก็คือเป็นตัวยืนเลยครับก็ระบบ Game Pass นะครับก็ประมาณ พันบาทนะประมาณ1,000 บาทนะครับรวมออนไลน์ด้วยนะครับผม มันก็จะทำให้เราเข้าไปเล่น store ของเขาได้นะครับก็คือ ใน Xbox Game Pass เนี่ยจะมีเกมอยู่ประมาณ100กว่าเกมเลยนะครับผมที่พร้อมให้เราเข้าไปเล่นนะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าโหลดใส่ฮาร์ดดิสก์ใน Xbox เนี่ย800 กิกเนี่ยไม่พอครับผม ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเตรียม ซื้อได้เลยครับซื้อฮาร์ดดิสก์มาเสริมได้เลยนะครับมันโหลดเกมฟรีนะครับผม แล้วก็ ถ้าเทียบกับในส่วนของ PlayStation 5 เราอาจจะไม่ได้เกมที่มัน Exclusive เท่านะครับแต่ผมก็บอกได้เลยว่าไอเกมที่อยู่ใน Game Pass เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมบอกก่อนเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าจะซื้อมาเล่นเกมนะครับแล้วคุณมีชีวิตเล่นเกมจริงๆนะ ผมว่า Xbox เนี่ยเล่นได้นานกว่าเพราะว่าเกมแม่งเยอะกว่า ประมาณ10 20 30 เท่าได้ครับผมแต่ว่าเกมของ PS5 ก็ดีนะครับดีจนน้ำตาไหลเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเขาก็มีเกม Outrider นะครับที่เพิ่งออกใหม่ด้วยนะ ผมเปิดไปให้ดูแล้วนะครับผมซึ่งเกมดังๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับผมมีเหมือนกันนะ ยังไงใครก็ตามนะครับที่สนใจก็ลองไปศึกษาดูนะครับสำหรับ Xbox Game Pass นะครับผมอันนี้เลื่อนมาตั้งนานแล้วยังไม่สุดสักทีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพูดเรื่องข้อเสียของ Xbox อีกนิดนึงนะครับก็คือ UI ของเขานะครับอาจจะไม่ได้สวยคมเท่ากับ PlayStation 5 นะครับผมอาจจะเห็นรอยแตกได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ลองดูตามคลิปวิดีโอได้เลยตามที่มือผมชี้ไปเลยนะครับว่ามันมี รอยแตกของเฟืองอยู่นิดหน่อยนะครับผม ก็ทำให้เราเห็นได้ว่า อาจจะขัดใจใครหลายๆคนนะครับ ผมอาจจะนั่งใกล้ไปหน่อยก็ได้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผม แล้วก็ต้องพูดเรื่องข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นข้อใหญ่อยู่นะครับ ก็คือเรื่อง speed ในการดาวน์โหลดเกมนะครับ ซึ่งภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือความเร็วที่แบบ นานๆผมจะได้เห็นนะครับผม ความเร็วปกติก็อยู่ประมาณ100ถึง110มานี้นะครับ จังหวะสามารถ drop ได้ถึง 40 นะครับ 40 เมกได้เลยนะครับผม ซึ่งมันบางทีมันช้ามาก เราอาจจะต้องเปิด Xbox ข้ามวันข้ามคืนนะครับ เพื่อจะโหลดเกมใน store ของเราให้เสร็จนะครับผม แต่ในส่วนของการออนไลน์นะครับ ออนไลน์เล่นเกมกับเพื่อนไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า speed เน็ตเราเร็วอยู่แล้ว แต่มันจะมีปัญหาด้านการ ดาวน์โหลดนะครับ ที่จะ อาจจะช้าได้บ้างนะครับผม ซึ่ง ครับ ดังนั้นเราจะต้องมี ครับเขาก็จะมีสูตรอยู่นะครับ ว่าคือเกมที่เราเปิดทิ้งไว้เนี่ย เราต้องไปปิดนะครับ ปิดให้เสร็จแล้วค่อยเริ่มโหลดนะครับ มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ อันนั้นนะคุณจะจำไว้นะครับ ถ้าคุณอยากรีบโหลดให้ไวนะครับ อย่าลืมกดออกเกมก่อนนะครับ ตามคลิปวิดีโอที่ผมกดให้ดูเลยนะครับ คือเกม Xbox เนี่ยมันจะเปิดปิดไวมากคือเขาเปิดเกมทิ้งไว้นะครับ speed มันจะไม่ขึ้นขึ้นช้านะครับ ดังนั้นนะถ้าเวลาคุณเจอ speed ต่ำอะไรปุ๊บ เอ้ยลองนึกดูว่าเราลืมปิดเกมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ก็คือจะโชว์นะครับว่าในส่วนของจอย Xbox เองนะครับ ที่ผมบอกว่าอาจจะสู้ในส่วนของ PlayStation 5 ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันแย่นะ แต่คือมันสู้ไม่ได้หมายความว่าเขาไปไกลมากครับ อันนี้ผมต้องพูดตามความจริงครับว่าเขาไปไกลมากนะครับ แต่ว่าจอยที่ของ Xbox มันก็ไม่ได้แย่นะครับ คือผมสามารถเล่นเกมทุกอย่างได้ปกติเลยนะครับ คือขนาดด้วยขนาดที่เล็กกว่าอาจจะจับได้กระชับกว่านะครับ แต่ว่าถ้าถามว่า จะไปสู้กับเขาเนี่ยต้องยอมรับความจริงแบบแมนๆนะครับว่า ยังสู้ไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องของการ movement นะครับ หรือการจับถืออะไรนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะลองเอาคลิปนี้ไปเทียบกับอีกคลิปหนึ่งที่เป็นของ PlayStation 5 ได้นะครับ ว่ามันจับถือยังไงนะครับผม ก็ยังไงลองดูนะครับว่า gameplay นะครับ หรือว่าการจับมือถือยังไง ถ้าใครถูกใจก็ ลองเอาไปเป็นข้อคิดคำนึงในการซื้อ Xbox ของคุณนะครับ ว่าซื้อตัวไหนดีนะครับ แล้วลองดูนะครับผม นี่ครับผมก็อยากให้ดูครับว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ มันก็จับถือถนัดอยู่นะ แล้วก็เล่นเกมได้ปกตินะครับผม ดังนั้นเนี่ยก็คือ ถ้าคุณต้องการประสบการณ์ที่แบบสูงสุดในด้านการเล่นจอยเนี่ยอยากได้สูงสุดเลย เชิญนะครับ เชิญไป Play 5 เลยครับ แต่ถ้าคุณอยากจะได้เกมถูกนะครับ เกมราคาถูกครับ หัวใจคนไทยหัวใจอาเจนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมแนะนำไปดูในกลุ่มครับ คนไทยหัวใจอาเจนนะ มันจะมีวิธีซื้อเกมที่แบบว่าผมซื้อ The Witcher Xbox 38 บาทนะครับ แต่ซื้อใน Play 5 350 ต่างกันเกือบ 10 เท่านะครับผม ยังไงเดี๋ยวไปดูในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปวิดีโอกลุ่มให้ดูข้างหลังนะครับ ก็คือ Xbox เนี่ยเขาจะได้ข้อดีเรื่องเกมถูกนะครับผม เกมเยอะนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือโหลดช้านะครับผม แล้วก็วิธีการซื้อเกมอาจจะมีความยุ่งยากนิดนึงนะครับ ใครที่แบบ ความพยายามน้อยๆเนี่ย ก็ คุณต้อง concern ข้อนี้นะครับ แล้วก็เรื่องจอยที่เขาอาจจะไม่ได้พัฒนามายิ่งใหญ่มากนะครับ ก็จะแพ้ประมาณนี้นะครับผมแต่ข้อดีนี่คือแบบ ก็แดกได้นะแดกได้อยู่เลยนะครับผม อาจจะเป็นข้อดีที่แบบผมยอมซื้อ ในส่วนของ Xbox มาซ้อนกันอีกเครื่องนึงคือแม่งโอเคอยู่นะครับก็คือ เอามาเล่นก็ยังโอเคอ่ะแม่งราคาถูกดีมันเล่นซื้อเกมซื้อนู่นซื้อนี่ Assassin's Creed ซื้อทุกภาคยังได้เลยอะไรเงี้ยครับ ก็คือเอามาเก็บเล่นเกมเก่านะประมาณนั้นนะครับ ก็ในส่วนของ Play 5 เนาะ Play 5 ผมก็จะเก็บไว้เล่นในส่วนของเกม Exclusive อย่างเกม Ghost of Tsushima เนี่ยแม่งสุดยอดจริงๆแม่งโคตรระดับโคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยครับ ผมชอบเกมนี้มากเลยครับบอกเลยว่าแม่งเป็นเกมที่ดีจริงๆนะครับดังนั้นก็เลยคิดได้ว่า PC ก็เก็บไว้เล่น Total War นะครับ Xbox เอาไว้เล่นเกมอะไรก็ได้ที่ซื้อใน Xbox ได้แล้วราคาถูกก็ซื้อใน Xbox ก็ได้นะครับต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเล่นเกม FPS ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ PlayStation 5 เนี่ยเอาไว้เล่นเกม Exclusive จริงๆนะครับผม ดังนั้นมันถูกแบ่งได้อย่างเบ็ดเสร็จเลยนะครับคือทุกตัวมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับแต่คุณอ่ะกับเงินของคุณในกระเป๋าอ่ะคุณพอใจตรงไหนนะครับ คุณก็ลองไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับผม สำหรับตัวผมเนี่ยผมขายการ์ดจอ ได้นะครับได้กำไรมา 60,000 ผมมาซื้อ Play 5 20,000 มาซื้อ Xbox 25,000 เนี่ย ได้โอเคเลย เบ็ดเสร็จครบทุกอย่างแล้ว การ์ดจอก็ใช้การ์ดจอ 1050 ธรรมดาเล่นไปก่อนก็ได้นะครับ ฟินมากครับผม solution นี้นะครับใครจะไปลองทำตามดูก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาการ์ดจอแม่งโคตรสูงเลยครับผม โอเคครับมาต่อกันนะครับผม เรื่องการสลับเกมของ Xbox Series X นะครับว่ามันเร็วขนาดไหนนะ อันนี้คือแบบว่าผมกำลังอยู่ดีผมกำลังปลูกผักอยู่นะครับผม แล้วก็เอ๊ะ แม่งปลูกผักไปไว้เบื่อว่ะ หัวร้อนว่ะกูอยากยิงสัตว์ประหลาดเงี้ย คืออารมณ์แบบเล่นเกมปลูกผักอยู่ปุ๊บ อยากยิงสัตว์ประหลาดทันทีเลยจากคนแบบอารมณ์แบบเย็นอ้อรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างงี้นะ แล้วอยู่ๆอยากยิงสัตว์ประหลาดแล้วไปดูกันนะครับว่ามันเปลี่ยนได้เร็วขนาดไหนนะ อ่ะลองดูครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับเริ่มมาคือต่อจากที่หยุดไปรอบที่แล้วเลยคือเลือดเราเหลือน้อยนะครับคือ เหมือนผมเพิ่งพับหน้าจอเกมดูมไปแล้วก็ ไปเล่นเกม <coughs> ไปเล่นเกมปลูกผักซะงั้นนะครับผม แบบอารมณ์แบบกูปลูกผักเสร็จปุ๊บกูอยากฆ่าปีศาจขึ้นมาอย่างเงี้ยคือเข้ามาไล่ยิงปีศาจต่อได้เลยครับผม ต้องแบบ เอ้ยถ้าแบบว่า ผมว่าน้อยคนนะที่จะแบบมีอารมณ์ feeling แบบว่าเอ้ยกูปลูกผักเสร็จแล้วกูอยากฆ่าปีศาจ หรือว่าอารมณ์แบบปลูกผักเกมนี้แล้วอยากไปปลูกผักอีกเกมนึงหรืออยากเล่นเกมเครื่องบินเสร็จแล้วไปอีกเกมนึงซึ่งผมคิดว่ามันน้อยนะสำหรับผมนะ ข้อนี้เหมือนเป็นเอามาโชว์กันเฉยๆเอามาขิงกันเฉยๆแต่ว่าประโยชน์จริงๆผมยังหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ว่ะ เดี๋ยวใครที่แบบแชร์วิธีการเล่นเกมยังไงมาแชร์หน่อยนะว่าแบบเอ้ยเล่นเกมนี้เข้าเกมนี้ต่ออะไรเงี้ยผมจะได้ไปลองทำดูบ้างเพราะผมแบบคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับผมอันนี้เอามาให้ดูเป็นข้อดีเฉยนะครับผมเอาลองดูกันนะครับ เนี่ยครับ อารมณ์คนฮะ ก็คือโดนปีศาจฆ่าตายฮะ มาปลูกผักต่อครับผม เพื่อผ่อนคลายนะครับ ก่อนจะเข้าไปสู้กับปีศาจต่อ อันนี้คือที่ผมคิดได้เลยนะ ว่ามันเป็นข้อดีแน่ๆเลยนะครับผมการมีระบบเนี่ย เอาไปลองดูนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อนะ ไปลองดูก็ได้แบบ โอ้ย กูโดนปีศาจฆ่ามา กูปลูกผักแม่งเลยอะไรเงี้ย <laughs> ลองดูนะครับผม และนี่แหละครับผมก็คือโฉมหน้านะครับ กลุ่ม Xbox Series X กับ Series S นะครับผม ที่แบบว่าใครเข้าไปนะครับ โดนตกทุกรายนะครับ ก็คือคนไทยหัวใจอาเจนนะครับผม กูจะซื้อเกมแพงไปทำไมนะครับ ในเมื่อกูซื้อเกมราคาถูกก็ได้นะครับผม เก็บเงินไว้ซื้อเกม Triple A ที่ Exclusive ให้กับ PlayStation 5 เป็นเกมเป็นเกมไป ผมว่าคุ้มกว่านะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะได้แล้วครับ แล้วก็ไปลองดูนะครับ ไปลองดูราคาก่อน ไปลองคิดคำนวณดูว่าเราจะไปเล่นเครื่องเกมไหนนะครับ PC นะครับ การ์ดจอโคตรแพงนะครับ หรือว่า PlayStation 5 นะครับ โดนบวก resale อีกเกมแพงอีกนะครับ หรือว่า อ่ะ กูมากด Xbox ก็ได้ แต่ Xbox ก็ไม่ได้ไม่ถูก resale นะ ก็ถูก resale เหมือนกันนะครับผม ดังนั้นนะครับ ใครที่จะซื้อจะอะไรก็พยายามคิดให้ดีๆก่อนนะครับ คุณซื้อ Xbox แพงนิดนึงนะครับ คุณซื้อคุณได้เล่นเกมถูก คุณซื้อ PlayStation 5 แพงอีก คุณเล่นเกมแพงอีก มีแต่แพงกับแพงครับ แต่ถ้า PC ตอนนี้ ไม่แนะนำไม่ซื้อเลยครับ แม่งโคตรแพงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับช่อง JEEPTECH แกะของลงเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมแหมพูดซะแบบไม่เหลือภาพไว้รอเลยนะครับผมหมดภาพแล้วฮะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ